โอ๊ย เป็นอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า
น้ำมันหมด รีบเข้าบ้านเร็วครับ
เร็ว ไปเร็วลูกเร็ว
เฮ้ย
เมืองเข้ามาไม่ได้
นี่คือแผ่นยันของหลวงพี่วิชัยฉันกับน้องเข็มได้มาตอนที่ หลงเข้าไปในป่า
ท่านให้คุณแดนมาติดที่เรือนลีลาทั้งสี่ทิศค่ะแผ่นยันจะช่วยปกป้องคุ้มครองอันตรายจากในเมืองได้จริงๆ
คุณขิมครับ ตอนนี้คุณกับครอบครัว ตกเป็นเหยื่อความแค้นของนายเมืองในระหว่างที่ผมกับน้องเข็มกำลังหาทางออกอยู่ ผมอยากให้คุณอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยครับ
แผ่นยันที่ ขิมกับเนลิสเอามาติดไว้รอบบ้าน ช่วยไม่ให้ในเมืองทำอันตรายเราได้
อย่างน้อยถ้าเราอยู่ข้างในนี้ เราทุกคนก็จะปลอดภัย
ยุตโยม ยุติเวรกรรมแต่เพียงเต้าอี้ ทานศีลภาวนา คือหนทางแห่งการสร้างบุญสร้างกุศล ในเมื่อตั้นบ่มีโอกาสสะสมบุญ ก็บ่ดีได้ก่อกรรมขึ้นมาแหมเลย อโหสิกรรมเฮเตอ
ไอ้แสนต้องทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกด้วยน้ำมือของข้า
ยะอย่างอันแล้วตั้นจะได้ขึ้นสวรรค์อันกา
สวรรค์ของข้า คือความทุกข์ทรมานของมัน
ถ้าตั้นถูกกระทำด้วยความเลวความหาย จำเป็นกะต้องล้างแค้นปิกคืนด้วยความเลวความหายเหมือนกัน เลือดล้างด้วยเลือดบ่ได้นะโยม ตัดกรรมเหียเถอะโยม
บัคกะบูอินเตอร์